เราจะใส่พริกลงไปทั้งหมด ห้าสิบ เม็ดค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ปปสตอรี่วันนี้นะจ๊ะ ปิ๊กก็จะพาทุกคนไปทำผัดกะเพราหมูสับกินกันค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ทำผัดกะเพราแบบหมูสับทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะใส่พริกลงไปทั้งหมด ห้าสิบ เม็ดค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง มันจะเผ็ดแซ่บร้อนแรงขนาดไหนนะจ๊ะ ไปเราไปลุ้นกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนพริกแห้ง ห้าสิบ เม็ดค่ะ ดูดิ แทบจะสองกำมืออ่ะ เดี๋ยวเราจะไปตำกันนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า โอ้ย ทุกคน พร้อมแล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะพริกแห้ง ห้าสิบ เม็ดนะคะ แล้วปิ๊กก็ใส่กระเทียมไทยลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็หมูสับไป ตื่นเต้นมากทุกคน มันจะกินได้ไหมเนี่ย โอ้ย ตายแล้วฉัน พริกแบบแสบจมูกมากอะเราจะใส่หมูสับลงไปนะจ๊ะ อุ้ยกระเด็นออกนอกกระทะทุกคนดูดิ คือแบบว่า เราจะผัดหมูให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วเราค่อยปรุงเครื่องปรุงนะจ๊ะ ซีอิ๊วดำนะทุกคน โอ้ ซอสปรุงรสนะ น้ำปลาหน่อยนึง ตามด้วยใบกะเพราค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะจ๊ะ หุย โคตรเยอะเลยอะ กินหมดได้ไงเนี่ย เสร็จแล้วนะคะทุกคน ผัดกะเพราหมูสับพริกแห้ง ห้าสิบ เม็ดค่ะ แล้วก็มีนี่ด้วย ไข่ดองซีอิ๊วนะคะ ที่ปิ๊กทำเอาไว้เมื่อคลิปก่อนนะคะ อย่าลืมไปดูวิธีทำกันนะคะ ทำง่ายมากค่ะ เรามาลุ้นกันนะทุกคนว่ามันจะแบบจะกินได้ไหมอะ พริก ห้าสิบ เม็ดอะ มันเป็นผัดกะเพราหมูหรือว่าผัดกะเพราพริกก็ไม่รู้ อืม อืม ทุกคน โคตรเผ็ดเลยอ่ะ อืม แต่มันอร่อยมากอ่ะ อร่อยอ่ะ อืม ร้อนเลยตอนนี้ อืม อะไรนะ กินกับไข่ดองนะ เฮ้ย อืม คนดูนะ อืม ตายไปเลยจ้ะแม่ คนดูใกล้ๆนะ อืม มุกไหล เผ็ดมาก แซ่บมาก อืมใส่พริกแห้งแล้วมันหอมแบบหอมพริกแห้งมากอะ เหมือนอารมณ์เหมือน เหมือนเราใช้พริกป่นที่เราคั่วเองมันหอมแบบนั้นเลยอะจริงๆค่ะ ใกล้ๆนะ ทุกคนอยากกินไหมนะเราป้อน อ่า อืมเมนูหน้า เรามาทำผัดกะเพราอะไรดีอะทุกคนกะเพราไก่มันก็ธรรมดาปะ กะเพราหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง กะเพราหมูหมึกกุ้ง กะเพราอะไรดีวะแต่ตอนนี้คือเผ็ดมาก จริงเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันเนอะ คลิปหน้าเรามาทำกะเพรากินอีกดีกว่าแล้วว่าเมนูกะเพราเนี่ยตอนทุกคนอยู่บ้านมันเป็นอะไรที่ทำง่ายมากแล้วก็กินง่ายมาก แต่ว่าถ้าใครกินไม่เผ็ดคำเตือนนะอย่าใส่พริกห้าสิบเม็ดแบบปิ๊ก ตอนนี้ แสบร้อนไปหมดแล้วจริงกินกับไข่ดองโคตรอร่อยเลยทุกคนทุกคนอย่าลืมไปดองไข่เก็บเอาไว้นะแล้วก็มาทำผัดกะเพรากินไปด้วยกันโอเคค่ะทุกคนวันนี้ขอปิดคลิปผัดกะเพราพริกห้าสิบเม็ดไปก่อนแล้วกันนะคะไว้คลิปต่อไปนะคะเรามาทำอะไรทำเมนูอะไรอย่าลืมทุกคนติดตามด้วยนะคะถ้าวันนี้ทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วก็กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ปิ๊กด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย เผ็ดมากโคตรเผ็ดเลยอ่ะ